สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ ที เอ็น Shop นะครับ อุบลราชธานี เดี๋ยวนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับ การติดตั้งนะครับ ไม่ใช่การติดตั้งนะครับเปลี่ยน Vigo Vigo ตัวแรกนะครับ โฟร์วิน เปลี่ยนหน้าปัดนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์มาเป็นของ Fortuner นะครับ Fortuner ตัวท็อปหน้ายักษ์นะครับ ตัวนี้จะมีเกียร์โฟร์ด้วยนะครับ ตัวนี้มา up ใส่กันได้นะครับ แต่นะครับมันจะมีวิธี อ่า อีกเล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากใส่อยาก up มาเป็นรุ่นนี้สวยเลยนะครับ เป็น Fortuner นะครับ นะครับ มาดูกันนะครับ รถของผมก็จะเป็น โตโยต้า Vigo ปีสองศูนย์ศูนย์หกนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ รุ่นผมจะเป็นตัวสี่ประตู นะครับ ตัวสี่ประตูพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยของ Vigo ตัว สี่ก้านนะครับ ตัวนี้ up มาเป็นตัว up มาเป็นพวงมาลัยของ Revo นะครับ พร้อมปุ่มฟังก์ชัน ฝั่งซ้ายมือฟังก์ชันตรงนี้ control พวงมาลัย ใส่กับไอ้ตัวจอตัวนี้นะครับ control ได้ทุกทุกปุ่มนะครับเนี่ยลองลดขึ้นเพิ่มเสียงดูนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ปกติอีกฝั่งนี้ กล่องของของ อี ซี ยู ของ Vigo รุ่นนี้มันจะไม่รองรับพวก control ฝั่งนี้นะฝั่งขวาจะใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าใครคิดจะ up ก็ศึกษาข้อมูลก่อนก็ได้นะครับ up แต่ฝั่งเดียวก็ได้ หรือว่าจะ up สองฝั่งมันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ของผมจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ตัว four นะครับ four เป็นตัวโยก เป็นเกียร์โยกนะครับ ของผมจะเป็นรุ่นนี้นะครับอ่า Vigo สองจุดเจ็ด วี วี ที ไอ นะครับ เครื่องเบนซิน ออโต้ เนี่ยผมมา up ผม up มานะครับพวงมาลัยตัวเดิมไม่สวย ผมก็เลยมาจัดของ อ่า Fortuner สวยเลยนะครับ เข้า four พอ four ดีดขึ้นปกตินะครับ ตัวนี้เกียร์นะครับ เกียร์ D ไฟติดปกตินะครับ อ่าพี่ๆที่คิดจะ up นะครับ อ่าถ้ามาใส่แล้วตรงไฟ เกียร์มันจะไม่ขึ้นนะครับ เราจะมาวายสายใส่เอานะครับ ตรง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 นี้นะเฉพาะเฉพาะเกียร์นะครับ มันจะไม่ขึ้นโชว์นะครับ รุ่นนี้มันจะไม่ลองมันจะไม่วายสายมาให้นะครับ เราเราต้องมาแปลงใส่หรือว่าอ่าจ้าง จ้างช่างนะครับวายสายใส่ใส่ให้ให้ได้นะครับ ตัวนี้ผมทำมาเรียบร้อยหมดแล้ว เกียร์ก็ขึ้นปกตินะครับ สับว่างนะครับ ก็ขึ้นว่าง นะครับ ตัวนี้ปกติแล้ว ส่วนท่านไหนที่ เห็นพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ว่ามัน up ใส่กันไม่ได้ยังไง ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมใส่ได้นะครับ และต้องวายสายชุดเกียร์ใส่ด้วยนะครับ สายชุดเกียร์ก็คือว่าง เกียร์เดินนะครับ ว่างเดินถอยต้องวายทั้งหมดทุกเส้นนะครับ แล้วก็กาวนะครับ เฉพาะชุดเกียร์ เราจะให้ช่างวายสายให้ใหม่ได้นะครับ เราบอกแค่ว่า เพิ่มสายตรงนี้ให้หน่อย ช่างเขาก็จะมีไดอะแกรมวายสายให้นะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาของช่างประมาณ ประมาณไม่เกินนะไม่เกินสองพันนะครับ ที่เขาทำให้เราได้นะครับ ต้อง แล้วแต่พื้นที่นะครับ อุบลผมทำ ผมให้ช่างอะวายสายมาให้แค่ เขาคิดแค่ประมาณพันห้านะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็โอเคนะครับ เป็น Vigo สองศูนย์เก้าตัวเก่านะครับ แต่ up มาเป็น Revo นะครับ เหลือแต่คอนโซลนี้ up ไม่ได้นะครับ สวยเลย นะครับ ถ้าพี่คนไหนอยาก up ก็ สนใจสอบติดต่อสอบถามได้นะครับ พร้อมให้ข้อมูลนะครับผม เห็นเพื่อนๆทักมาเยอะเลยนะครับ ว่าทำไมถึง up ได้ up ยังไง นะครับ ก็ตามคลิปเลยนะครับ ส่วนคนไหนที่สนใจนะครับ จริงๆโทรสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม นะครับ อ่าช่างหนุ่มนะครับ อุบลราชธานีนะครับ โทรมาพูดคุยปรึกษากันได้นะครับ อ่าส่วนท่านไหนที่ ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube นะครับ ผมก็ขอผมก็ขอปิดการ อธิบายเพียงเท่านี้นะครับ เห็นเพื่อนพี่ถามมานะครับ ผมก็เลยจัดคลิปตัวนี้ให้เลย นะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ